กราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่านวันนี้ก็มาพบกับน้องสาสาวลาวเหนืออีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อซึ่งวันนี้น้องสาก็มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและก็รับฟังนำกัน แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องสาก็ฝาก FC ทุกๆท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ ซึ่งเรื่องราวข่าวสารที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ ก็ได้มีพี่ FC คนไทยท่านหนึ่งซึ่งเขาได้ส่งข้อมูลเนี่ยนะคะ มาให้แอดในเมื่อได้เห็นแล้วก็โอ้โหตื่นตาเหมือนกันเลยนะคะ ทุกท่านตื่นตาตื่นใจมากเลยนะคะ ซึ่งว่าจะเป็นยังไงนั้นพวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมกัน แต่ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอเนี่ยนะคะน้องสาก็ขออนุญาตหลาย ๆ เด้อมาทางช่องของบ่าวผู้ไทยขาลอดที่น้องสาจะได้นำเอาคลิปวิดีโอของเขามาเผยแพร่ต่อ FC ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมนำกัน หลังจากจบคลิปวิดีโอแล้วพวกเราก็มาช่องความคิดเห็นของชาวไทยนะคะ ว่าพวกเขาจะมีมุมมอง และความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งเรื่องราวข่าวสารจะเป็นยังไง พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยจ้า
โอ้โห ออกมาคนก็เต็มครับพี่น้องนี่ครับ คนมาเที่ยวเมืองไทยช่วงตรุษจีนเด้อครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เต็มครับด้านนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับ ทุกคนนี่ครับ เพิ่นก็มาถ้าเข้าไปที่แอร์พอร์ตเรลลิงครับเป็นบ่าวฝรั่งครับ ช่วงตรุษจีนเนาะ คนก็มาเที่ยวเมืองไทยครับ มาถึงแล้วนะครับคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนนะครับมาอัปเดตเด้อ ตามคำมั่นสัญญาครับ สัปดาห์ละ1 ครั้งนะครับนี่ครับด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์เป็นนักท่องเที่ยวครับ ก็มีทั้งฝรั่งมีทั้งคนจีนเนาะพี่น้องนี่ครับ ไปแล้วครับจะเข้าไปที่กรุงเทพมหานครนะครับป๊าดเยอะจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อเนาะนี่ครับ เป็น Airport Rail Link เข้าไปที่กรุงเทพมหานครแต่ตอนนี้ก็ใช้ฟรีนะครับใช้ฟรี7 วันนะครับ เป็นมาตรการของทางการไทยเนาะในการลด PM 2.5 นะครับ ให้ใช้ฟรีแต่กลับกลายเป็นว่า เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวไปในตัวครับ นักท่องเที่ยวชาติต่างๆเที่ยง 45 ครับ โอ้โห ด้านตรงหน้านี้เป็นนักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับทุกคนนี่ครับหลายเพิงเนาะนี่ครับ มาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็เดินทางกลับบ้านนะครับ ขอกราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ FC เด้อ ทั้งที่อยู่ในเมืองไทยเมืองนอกเมืองหน้าเนาะ วันนี้บ่าวนัทก็จะขอพาทุกคนมาเที่ยวชมนะครับหลังจากที่ กลับมาจากอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ คลิปนี้ก็จะขอพามาอัปเดตนะครับ คนหลายครับเพราะว่าใช้ฟรีครับ ทั้ง BTS ทั้ง MRT ทั้ง Airport Rail Link ก็ใช้ฟรี 7 วันนะครับ ลด PM 2.5 ครับ แต่ก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวไปในตัว กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ โอ้โหคนเยอะจริงๆด้านในคนกันหลายครับพี่น้องโอเค ต่อไปจะขอพาทุกคนเข้าไปชมภาพบรรยากาศนะครับ อันนี้เป็นชั้น B นะครับเป็นชั้น Airport Rail Link โอเคเรามาช่องนี้ดีกว่า Insert Token เข้ามาแล้วครับทุกคนดีครับ พอใช้ นี่โอ้โห ซินเจียยูอีซินนี่ฮอชายเป็นเงินทองครับเป็นทองคำครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห นี่เป็นธีมตรุษจีนเป็นงูปีมะเสงครับ ปีนี้เป็นปีมะเสงนะครับ ปีงูครับ Chinese New Year นี่ครับ Welcome to Thailand โอ้โห เข้ามาปุ๊บก็ได้กลิ่นอายตรุษจีนปั๊บครับ โอ้โหเมืองไทยจัดเต็มทุกที่ครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็น first impression เนาะ นี่ครับเป็นทองคำครับเป็นทองคำแท่งครับ เป็นทองคำกรเนาะนี่ครับ สวยๆครับทุกคน มุมนี้ก็น่ามาหาถ่ายรูปนะครับนี่ครับโอเค เราขึ้นไปที่ชั้น2กันดีกว่านะครับ อันนี้เป็นชั้น B นะครับถ้ามีเวลาก็จะพาไปที่ชั้น4นะครับ ก็เป็นพวกร้านค้าครับด้านพื้นก็เป็นไทย street food Information ด้านนี้ Information แล้วก็ โครงการหลวง Royal Project Coffee World ครับ แมงโกสตาครับ FC อยากเห็นอัตราแลกเปลี่ยนเนาะวันนี้ก็ขอมา ถ่ายให้ชมนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนเท่าไหร่เอ่ยนี่ครับ
哦，0.81啦，这是0，刚刚是0.8。
โอเค ต่อไปเราขึ้นไปที่ ชั้น2กันดีกว่าชั้น2ขาเข้าเมืองไทยด้านนี้ก็เป็น Coffee World นะครับด้านนี้นี่ครับเป็น Coffee World เดี๋ยวไปเจอกันที่ชั้น 2 นะครับ ครับรอบบ่ายโมงนี่ครับ นี่ครับ เบื้องหน้าเบื้องตาเป็นคนจีนนะครับพี่น้องนี่ครับเห็นบอครับด้าน Meeting Point นี่ครับ ด้านจุดนัดพบประตู 3 นะครับด้านนี้นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นไม้กอล์ฟครับมาตีกอล์ฟที่เมืองไทยเนาะนี่ครับ ตอนนี้ก็มีคนมาเที่ยวเมืองไทยแล้ว 2,139,901 คนครับยอดณวันที่ 19 มกราคม 2568 นะครับ ด้านนี้ก็เป็นร้านชาตามือแล้วก็เป็นขาเข้าในประเทศด้านนี้ครับ โอ้โหรอบบ่ายโมงนี้ส่วนมากเป็น นักท่องเที่ยวโซนเอเชียนะครับ นี่ครับพี่น้องด้านโถงขาเข้านี้เต็มๆครับ ป๊าดเนาะนี่ครับ ตอนนี้กามีคนมาเที่ยวเมืองไทยตกมื้อละ 110,000 กว่าคนนะครับ สร้างรายได้จากการท่องเที่ยวตอนนี้ก็ 100,000 ล้านบาทครับ โอ้โหวันนี้ก็ถือว่ามีความคึกคักตั้งแต่บ่ายโมงนะครับทุกคนนี่ครับ โอเคเราขึ้นมาชมภาพมุมสูงกันก่อนเนาะแล้วก็ค่อยกลับลงมาด้านโถงขาเข้าเดินเข้าไปด้านในนะครับ ตอนนี้ก็มี 5 ชาติแรกที่มาเที่ยวเมืองไทยหลายก็คือ 1 จีน 2 มาเลเซีย 3 รัสเซีย 4 ครับพี่น้อง ด้านโถงขาเข้าเมืองไทยนี่ครับป๊าดนี่ครับพี่น้อง รอบบ่ายโมงคนก็มาหลายเนาะนี่ครับโอ้โห หน้าตาเพิ่นเป็นคนจีนทั้งนั้นครับ มาเที่ยวเมืองไทย ช่วงวันตรุษจีนเนาะนี่ครับ สุดยอดจริงๆแล้วใครเนาะว่าคนจีนไม่มาเที่ยวเมืองไทยครับแล้วตรงหน้านี่คืออะไรครับนี่ครับ หน้าตาตีๆทั้งนั้นครับโอ้โห วันนี้กาถือว่ามาแบบล้นหลามถือว่ามาแบบเต็มคาราเบลครับ โอ้โหวันนี้ รอบบ่ายโมงนะครับ บอนัทก็เคยมาแต่รอบบ่าย 3บ่าย 4เนาะแต่รอบบ่ายโมงแบบนี้ก็ไม่เคยมานะครับ นึกว่าจะไม่มี นักท่องเที่ยวมาในช่วงรอบเทงรอบบ่ายโมงเนาะ แต่มาแล้วก็เต็มๆครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ กำลังออกมาครับ ออกมาแล้วบางคนก็จะลงไปที่แอร์พอร์ตเรลลิงครับ บางคนก็จะขึ้นมาที่ชั้น 3 มาหากินข้าวครับ ตอนนี้ทางออกหมายเลข 4 ก็กำลังคับคั่งครับ ยาวหอดพูนครับยาวหอด ประตู 678 นะครับ รอบบ่ายโมงนี้ส่วนมากเป็นโซนเอเชียนะครับ ส่วนมากเป็นโซนเอเชีย โอ้โห เข้ามาเมืองไทยตกมือละ 100,000 กว่าคนเนาะ 110,000 คนนะครับ ก็มี5ชาติแรกที่มาเที่ยวเมืองไทยหลายณตอนนี้เนาะก็มี1จีน 2มาเลเซีย 3รัสเซีย 4เกาหลีใต้ 5อินเดีย รอบนี้ท่องถูกเนาะ <laughs> โอ้โห สุขเจอสุขเจอครับพี่น้องนี่ครับ เห็นคนมาเที่ยวเมืองไทยในช่วงตรุษจีนเนาะ ตอนนี้เมืองไทยก็เฮ้ใช้รถไฟฟ้าฟรีครับ ทั้ง BTS ทั้ง MRT ทั้ง Airport Rail Link ครับ ลด PM 2.5 ครับ แต่ก็กลายเป็นว่าส่งเสริมการท่องเที่ยวไปในตัวเนาะ คนก็หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทย แล้วก็สามารถไปฟรีนะครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับ เป็นสาวหมวยหนุ่มจีนทั้งนั้นครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้องนี่ครับเห็นบอครับ เป็นคนจีนนะครับ นี่ครับ นี่ฮาวเดอร์นี่ฮาวเดอร์ แต่สาวฝรั่งบ่าวฝรั่งก็พอมีนะครับ แต่น้อยกว่าสาวจีนโซนเอเชียเฮานะครับ บางคนก็จะขึ้นไปที่ชั้น 4 ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 13:15 น.ครับ โอ้โห สุขใจสุขใจ มีคนมาเที่ยวเมืองไทยแล้วยอดณวันที่ 19 เนาะ ก็ ขอย้ำอีกครั้งนะครับ มีมาแล้ว 2,139,901 คนครับ ยอดณวันที่ 19 มกราคม 2568 นะครับ แต่ถ้าวันถ่ายคลิปนี้ถ้ามาวันละ 100,000 ก็คนเนาะ คิดว่าตอนนี้ก็น่าจะประมาณ เกือบ 3 ล้านคนนะครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ยดีครับซุกเจอซุกเจอครับ นี่ครับ ได้มาแล้วก็ขอเก็บภาพบรรยากาศอย่างเต็มที่ฝาก FC เนาะนี่ครับ หวังว่าคนจีนจะเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ มาเที่ยวเมืองไทยก็มีความปลอดภัยนะครับ มาเที่ยวเมืองไทยปลอดภัยอย่างแน่นอนครับ ก็ขอเชิญคนจีนมาเที่ยวเมืองไทยในช่วงตรุษจีนเด้อครับ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับ มาแล้วก็ขอให้มีความสุขเฮงๆรวยๆเด้อ โอ้โห คิดว่ารอบนี้เป็นเอเชียเกือบ 80% นะครับพี่น้องนี่ครับมาตีโทษนี่ครับ ด้านโถงขาเข้านี่ครับ โอ้โห เยอะจริงๆ ด้านนี้
นั่นก็เป็นคลิปวิดีโอนะคะที่แอดได้นำมาให้ FC ทุกท่านได้ดูนะคะทุกท่าน ซึ่งว่าสวยงามอลังการมากเลยนะคะทำเอานักท่องเที่ยวต้องตะลึงกันเลยนะคะทุกท่านเนี่ยนะคะถ้าหาก FC ท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะท้ายเนี่ยนะคะน้องสาก็ขอขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกๆท่านที่การติดตามรับชมด้วยดีตลอดมาและตลอดไปท้ายเนี่ยนะคะน้องสาก็ฝากช่องน้องสาสาวลาวเหนือด้วยนะคะฝาก FC ทุกๆท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย